Drug Interaction Facts หนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับ การเกิดปฏิกิริยาระหว่างยานะครับ หรือที่เราเรียกว่า Drug Interaction ครับ การหาข้อมูลจากหนังสือ ก็ถ้าเริ่มต้นจากสารบัญนะครับ ก็จะประกอบด้วย หลักๆก็จะมีวิธีใช้ มีหลักการของการเกิด Drug Interaction นะครับ ว่าเกิดได้ แบบใดบ้างนะครับ จะมี side effect ของยาที่รุนแรงนะครับ ก็คือ การทำให้เกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ ในที่นี้จะเขียนว่า QT prolongation หรือ ชื่อเป็นภาษาฝรั่งเศสคือ torsades de pointes นะครับ นี่เป็นยาที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็จะมีผลของบุหรี่นะครับ กับ ระดับยาในเลือด หรือการออกฤทธิ์ของยาตัวนั้น เรามาดูวิธีใช้คร่าวๆครับ Drug Interaction เนี่ย เวลาเราเปิดข้อมูลก็จะเป็นการเปรียบเทียบ interaction ระหว่างกลุ่มยานะครับ โดยเนื้อหาด้านในจะบอกว่ามีระดับนัยสำคัญขนาดไหน ระดับนัยสำคัญที่เป็นตัวเลขนะครับ เกิดได้เร็วเท่าไหร่ ถ้าในเล่มระบุว่าเป็น rapid ก็คือเกิดภายใน 24 ชั่วโมง ถ้าบอกว่าเป็น delay ก็คือ เกิด ได้หน่วยเป็นวันจนถึงสัปดาห์นะครับ severity ก็คือเกิดแล้วรุนแรงขนาดไหนก็มีตั้งแต่ major เป็นอันตรายต่อร่างกาย หรือว่าทำให้เกิดการพิการถาวรอย่างนี้ moderate หรือ minor นะครับ documentation ก็จะเป็นประเภทของหลักฐานนะครับว่ามีหลักฐานสนับสนุนมากน้อยแค่ไหน บาง interaction เนี่ยอาจจะดูเหมือนรุนแรงนะครับ แต่ว่ามีหลักฐานแค่รายงานหนึ่งฉบับ ก็อาจจะมาอยู่ในขั้นสุดท้ายคือ unlikely เป็นต้นนะครับ หนังสือยังให้ข้อมูลเรื่องผลที่เกิดหรือ effect กลไกที่เกิดหรือ mechanism การจัดการหรือ management นะครับ แล้วก็มีส่วน discussion ซึ่งอธิบายเคสกรณีศึกษาไว้ เพื่อให้ผู้ใช้งานมีรายละเอียดหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรามาดูวิธีใช้กันเลยนะครับ อันดับแรกก็ต้องกำหนดคู่ยาที่เราอยากหา interaction ก่อน เปิดไปที่ index ด้านหลังนะครับ ในที่นี้ สมมุติว่าเราอยากจะดูว่า levodopa หรือ L-dopa ซึ่งเป็นยารักษาพาร์กินสันเนี่ย เกิด interaction กับยาใดบ้าง ด้านหลังเขาจะมีระดับ interaction ไว้นะครับ เป็นเลข 1 2 3 4 5 ครับ 1 ก็คือ major 2 ก็คือ moderate 3 ก็คือ minor นะครับ 1 2 3 นี้แทน ข้อมูลที่มีหลักฐานยืนยันหนักแน่น ส่วนเลข 4 กับ 5 เลข 4 เป็น major กับ moderate นะครับ เลข 5 เป็น minor 4 กับ 5 นี้แทนข้อมูลที่มีหลักฐานไม่เยอะมากนักนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะครับ สมมติเราสงสัยว่า levodopa จะลองหา interaction เป็นเลข 1 นะครับ อ้าวเจอแล้วครับ selegiline หน้า 1028 เราก็เปิดไป 1028 สิ่งที่เราพบเนี่ย ตรงหัว ของเลขหน้าเนี่ยจะเป็นชื่อกลุ่มยานะครับ ไม่ใช่ชื่อยา อันนี้เขาก็จะบอกว่า levodopa กับ MAOI ชื่อยาจะอยู่ด้านล่าง เพื่อจะบอกว่ายาในกลุ่มนั้นมีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีเครื่องหมาย star อยู่เห็นไหมฮะ เครื่องหมาย star หรือเครื่องหมายดอกจันเนี่ยเป็นเครื่องหมายที่บอกว่าเป็นยาที่ถูก report ไว้ ยาที่ไม่มีดอกจันก็คือเป็นยาในกลุ่มเดียวกันออกฤทธิ์คล้ายกัน ซึ่งก็มีแนวโน้มจะเกิด interaction ได้เช่นกัน significant จะระบุไว้ว่าเป็นเลข1นะครับ onset เกิดเร็วเมื่อกี้อาจารย์ก็ชี้ให้ดูแล้วก็คือเกิดได้ภายใน 24 ชั่วโมง severity major นี่คือต้องระมัดระวังอย่างมาก หลักฐานแน่นหนานะครับนี่ก็คือ establish ก็คือมีหลักฐานออกมายืนยันหลายชิ้น effect เกิดอะไรขึ้นบ้าง เกิด hypertensive หรือ ความดัน โลหิตสูงขึ้นอย่างมากนะครับ ในคนที่ได้รับ levodopa แล้วก็ MAOI mechanism ที่เกิดก็คือไปยับยั้ง การเมตาบอลิซึมของโดปามีนที่สร้างมาจากลีโวโดปานะครับ ทำให้ระดับโดปามีนมีมากขึ้น การจัดการ เขาก็จะแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรใช้ร่วมกัน ยากลุ่ม MAOI ในที่นี้เราค้น selegiline ถูกไหมฮะ มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดความดันโลหิตสูงอย่างมากนะครับ แล้วก็ ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับอันนี้ แล้วก็จะมี case discussion พร้อมกับ reference นี่ก็จะเป็นหลักๆในวิธีการใช้ Drug Interaction Facts ครับ